สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้อง ๆ เข้าสู่รายการ BRAND'S Admission Reality 6 Level Up ทะยานสู่ฝัน Admission 58 ครับ รายการนี้จะพาน้อง ๆ ไปตามติดชีวิตจริงของเด็ก 4 คนในการเตรียมตัวสอบ Admission เข้ามหาวิทยาลัย เราเจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมงทาง LOCA TV และเว็บไซต์ dek-d.com ครับ ถือว่ากำลังเข้มข้นทีเดียวนะฮะสำหรับชีวิตจริงของพวกเขาทั้ง 4 คน สัปดาห์ที่ผ่านมาน้องๆ คนไหนที่ดูจบแล้ว แต่อารมณ์ยังไม่จบก็สามารถเข้าไปคลิกดูย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์เด็กดีนะครับ หรือจะไปให้กำลังใจพวกเขาได้โดยติด #BAR6 ก็ได้เช่นกันครับ ก่อนที่เราจะไปตามติดชีวิตจริงของพวกเขาทั้ง 4 คน วันนี้พี่ลาเต้มีสถานการณ์แอดมิชชั่นในรอบสัปดาห์มาฝากกันครับ น้อง ๆจำกันได้ไหมครับ วันที่ 26 ธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นวันอะไรพี่ลาเต้ขอเฉลยให้ครับ วันที่ 26 ธันวาคมนี้เป็นวันที่น้อง ๆ หลายคนรอคอยครับ นั่นคือวันประกาศผลสอบคะแนน GAT PAT 1/58 ครับ เชื่อว่าหลายคนเข้าไปหลับ เอ้ยไม่ใช่ฮะ เข้าไปสอบกันอย่างเต็มที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาในการลุ้นผลคะแนนแล้วนะครับสำหรับคะแนนในรอบนี้พี่ลาเต้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะฮะ เพราะยื่นรับตรงได้หลายที่เลย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ยยื่นได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ มสว แม่ฟ้าหลวง หรือมหาวิทยาลัยบูรพาก็ยื่นได้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆ คนไหนที่ตั้งใจจะยื่นจุฬาในรอบรับตรงปีนี้พี่ลาเต้ต้องบอกเลยว่าต้องลุ้นคะแนนสอบ PAT 1แบบหนักๆเลยล่ะครับ ที่พี่ลาเต้พูดแบบนี้ก็เพราะว่าปีนี้รับตรงจุฬาเรียกใช้คะแนน PAT 1กันเกือบทุกคณะเลยนะฮะ ตัวอย่างเช่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ใช้คะแนน PAT 1ถึง 20%คณะรัฐศาสตร์ใช้คะแนน PAT 1 30%คณะอักษรศาสตร์ใช้คะแนน PAT 1 25%คณะนิติศาสตร์ใช้คะแนน PAT 1 20%และที่เงิบกันสุดๆ ต้องคณะนี้เลยครับ คณะนิเทศศาสตร์นะครับเรียกใช้คะแนน PAT 1ถึง 60%คณะเศรษฐศาสตร์ใช้คะแนน PAT 1ถึง 40%และคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีใช้คะแนน PAT 1ถึง 50%งานนี้เรียกได้ว่าลุ้นกันตัวโก่งเลยครับ เพราะ PAT 1เนี่ยถือเป็นวิชาในตำนานที่รุ่นพี่ๆล้วนบอกมาเป็นคำเดียวกันครับว่า ยากมากๆ หากใครได้มากกว่ามีนก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ และนั่นก็คือสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากรู้ข่าวสาร Admission แล้วก็รับตรง ก็สามารถเข้าไปคลิกดูได้ที่เว็บไซต์ dek-d.com ครับ หรือจะไปกดไลค์ที่แฟนเพจแก๊งเด็กแอด Admission Fan Club ได้เช่นกันครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าน้ำตาท่วมจอมากๆนะครับสำหรับชีวิตของ4กัปตันในมุมน่ารักน่ารักซึ้งๆกับคุณพ่อของเขานะครับซึ่งสัปดาห์นี้พี่ลาเต้บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปตามติดชีวิตของพวกเขาที่สนุกสนานไม่แพ้กันเลย และช่วงสุดท้ายอย่าลืมนะครับเรามีเคล็ดลับในการเพิ่มคะแนนสอบกับช่วง Up Skill กับติวเตอร์แต่ว่าตอนนี้เราไปติดตามชีวิตจริงของพวกเขาทั้ง4คนกันก่อนเชิญครับ
ตอนนี้ก็อยู่โรงเรียนเซนต์ดอมินิกครับอยู่ผมก็มาโรงเรียนตั้งแต่เช้าตั้งแต่6:30 7 โมงถึงโรงเรียนแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมไปนั่งเล่นกับเพื่อนนั่งคุยกับเพื่อนตอนเนี่ยครับโรงอาหารเดี๋ยวเข้าแถว8:20 นั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับตอนเช้าเพื่อนๆก็นั่งกินข้าวกันอ่านหนังสือพิมพ์ รอเวลาเข้าแถวบี้กูว่ามึงน่าชอบแนวนี้ป่ะ ลูกเพื่อนๆเขาอยากเห็นกันอยากเห็นเด็กวัฒนาพี่
เห็นอะไรฮะ
เด็กวัฒนา
อ๋อลูกสาว
ใช่ทำของสาวกัน
ห้องสามเมื่อวานนี้ไม่ขึ้นไปเรียน
ไม่ใช่แล้วเซอร์ไม่ใช่แล้ว
ไม่เหลี่ยมเซอร์เลย
ภาพผมอะเมื่อวาน
เอ้าเซอร์ไม่มาตามอ่ะ
เออเดี๋ยววะ
ไอ้นี่ก็ไม่ขึ้นไอ้นี่ก็ห้องสาม
ไป
นี่ฝ่ายปกครองด้วย
อ้าวโดนหนัก
เอาไม่เป็นรองหัวหน้าเราอ่ะ ไออาร์เป็นรองหัวหน้า
คนนี้ก็ไม่ขึ้นเนี่ย
ผมห้องสองเซอร์ห้องสอง
เอ๊ะแซวกล้อง
ตอนแรกไม่มีกล้องก็ไม่เดินมาหรอก พอเห็นกล้องก็แล้วแหละ
ผมมาแซวเพื่อนๆเล่นเฉยๆเขาตรวจโทรศัพท์พี่
ไอ้มุกนี้เกิดไหมมุกนี้เกิด กลับหัว
โอ๊ย
ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงคุ้มครองสอดส่องดูแลเรา ด้วยความรักและเมตตาอย่างยิ่ง โปรดประทานพละกำลัง ความสว่าง
ขึ้นห้องนะครับเขาปล่อยขึ้นห้อง เรียนเสร็จแล้วครับจบวิชาภาษาไทยแล้วเดี๋ยวไปเข้าชุมนุมต่อ ไปเตะบอลเสร็จแล้วครับ
จริงๆชุมนุมเราเรียนอะไร
ชุมนุมเรียนวิชาฟิสิกส์ครับแต่ว่าไม่ได้ไปเรียนแล้วเพราะว่าไปเตะบอลกันดีกว่า
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมพูดกับกล้องหน่อย
เดี๋ยวที่สุดเลยพี่
คือเพื่อนตั้งแต่แบบว่าคบแต่สมัยไหนแล้วเนี่ย
ก็ประถมหนึ่งเลยครับส่วนใหญ่ก็ประถมหนึ่งใช่ครับอยู่ด้วยกันมาตลอด
ผมหนึ่งอ๋อคือเรียนยาวมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าก็ถือว่ารู้ นิสัยทั้งแบบ เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเงี้ยหมดเลยปะ
ส่วนใหญ่ก็รู้กันหมดอ่ะพี่เพื่อนคนนี้สนิทมาตั้งแต่ป.1 ครับแล้วก็มีเรื่องวีรกรรมเยอะคนนี้ก็คือไปลิโดพี่ไปสยามแล้วทะเลาะคนเข้ามายังมีรอยแตกที่หัวอยู่เลย
โอ้มันแบบแรงสุดๆเลย แบบ หยาบเกินพี่ออกไม่ได้พูดจริง ก็ไปเที่ยวว่างพี่แถวห้วยขวางอะไรเงี้ยออกรัชดาตรงเนี้ยแบบพวกแบบ หาความสุขอะ
อ่ะครับก็ผมบาสนะครับกัปตันบาสนี่ก็เพื่อนม.6/2 ครับ นี่6/2เพื่อนๆในห้องผมส่วน4คนนี้ก็เป็นคนที่สนิทกันจริงๆมีอีก2คนแต่ว่าพอดีเขาอ่านหนังสือสอบเขาไม่ได้มาด้วยนี่ก็4คนแรกนะครับที่สนิทกันฉายาแต่ละคนก็อันนี้อาจจะดูจากหน้าตาแล้วก็สมรักนี่เอง <laughs> ฉายาสมรัก
มวยพี่นักมวย
ส่วนนี่ ฉายาเหม็นพี่เหม็นเหม็นไอเหม็นเรียกมันไอเหม็นได้ เวลาเหงื่อมันออกก็อย่าไปใกล้มันตัวมันเหม็นฉายาคนนี้พี่ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น <laughs> เล่าดิทำไมถึงเรียกว่าไข่ตุ๋น
ก็ตอนนั้นได้ไปกิน KFC อ่ะพี่เขาเรียกอะไรนะชีส
มันบด
อะไรนะมันบดอ่ะพี่
เป็นถ้วยมันบด
แล้วมันสีคล้ายๆไข่ตุ๋นอ่ะ เขาเลยได้นี่ไข่ตุ๋นเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพวกผมล้อเขาเขาบอกประมาณว่าล้อเล่นล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่จริงๆแล้ว น่าจะเป็นเรื่องจริง
เมื่อก่อนช่วงม.ต้นโดนเรียกว่าไอเหยินว่าก่อนดัดฟันฟันเหยินไงเขาเลยเรียกกันไอเหยินแต่เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้เรียกอะไรอะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกัปตันหมดแล้วตอนนี้
กัปตันนะครับก็ดีครับเห็นเขามีความสุข เขาเจ้าชู้อยู่แล้วพี่คนเนี้ย
อาศัย IG เขาอะไรอย่างงี้ดังผมก็ถ่ายรูปกับเขาก็อยากมีคน follow เพิ่มอะไรอย่างงี้ถ้ารู้จักจริง ๆเขาจะเป็นคนพูดเยอะอะพี่ สุดๆเลยพี่
ดีสุด
ทะลึ่งสุดๆเนี่ยแหละ ก็เวลาเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ เขาจะเล่นไม่เหมือนคนทั่วไปก็เวลาเขาจะ ดีดดีดนมตีก้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ ประมาณเนี้ย
ผมไม่ปฏิเสธดีกว่าพี่ผมก็เจ้าชู้อย่างนี้แหละ ผมก็แนวนี้อยู่แล้ว เออหล่อเลือกได้อยู่แล้ว
โอ้เพื่อนอยู่แล้วครับ พอบาร์เขาไม่สนใจผู้หญิงครับ เขาชอบผู้ชายอะไรอย่างงี้เปล่า ไอ้ที่เรื่องพี่ผมคิดว่าบาร์เป็นเกย์นะครับเพราะบาร์มีคู่จิ้นคนหนึ่งพี่อยู่ในห้องเนี้ย ปั๊บปั๊บ อุ้ยอุ้ย เนี่ยคนนี้ครับเขาชื่อปั๊บครับ ผมเห็นบาสเขาเอ็นดูเป็นพิเศษเลยพี่ห่วงใยเล่นแก้ม เล่นเนื้อแตะเนื้อต้องตัวเหมือนผู้หญิงเลยพี่ สักหน่อยวะสักหน่อย ออกกล้องหน่อย เออเนี่ยน่ารักเว้ยน่ารัก ไม่ค่อยน่าเป็นผู้ชาย100%เลยพี่
เป็นเพื่อนบาสแล้วเวลาแบบมีปัญหาแบบ เรื่องการเรียนแบบฟิสิกส์เลขก็มาถามเขาได้ตลอดแล้ว แบบ ถ้าเกิดแบบจะไปซื้อเสื้อผ้าอะไรเขาไปซื้อบ่อยก็ไปถามเขาได้
ก็เป็นเพื่อนบาสก็ดีอะครับพี่แบบ สมมติเวลามีงานกลุ่มมันก็เป็นหัวหน้าพี่ผมก็เป็นสมาชิกอะแล้วแบบบางทีพวกผมก็ไม่ได้ช่วยมานะพี่ ลืมงานอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำงานมีงานส่งมาให้พวกผมตลอดเลยครับพี่แล้วก็เวลาไม่เข้าใจการบ้านหรืออะไร ก็ถามมันมันก็สอนได้หมดอะครับพี่
เวลาผมไม่เข้าใจตรงไหนเขาก็จะคอยช่วยช่วยตลอด ถึงแม้บางครั้งอาจจะไม่ให้ลอกแต่ผมก็รู้ว่าเขาหวังดีอะไรเงี้ยครับ เรื่องการเงินด้วยครับ ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็บาสให้ยืมได้เสมอครับ เหมือนตู้ ATM เดินได้อะไรเงี้ยครับ
ครับเพื่อนผมทั้งหมดครับ เพื่อนเพื่อนที่สนิทกันในห้องครับ
นี่ ชื่อเปรี้ยวค่ะ น้องยุ้ยค่ะ น้องยุ้ยอยากออกกล้อง <laughs> โอค่ะ ไปสอบแผน5ด้วยกัน อันนี้ใบเฟิร์น อันนี้เพื่อนสนิทก็อันนี้แฟร์ค่ะ นี่รอมานานค่ะ
หนูติดตามเด็กดีทุกวันเลยค่ะ พี่รู้ไหม หนูเข้าเว็บเด็กดีทุกวันเลย หนูจะบอกว่าเว็บเด็กดีอ่ะดีมากค่ะ เออให้ทั้งความรู้แอดมิชชั่นบันเทิงเกาหลีหนูดูหมด เด็กดีทุกอันหนูดูมาหมดแล้วกระทู้ทุกกระทู้นี่หนูไล่คลิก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 หมดเลย
ให้ เออ
ใช่ค่ะ
อันนี้หัวหน้าห้องหนูนะ
เออได้ดูแบรนด์แอดมิชชั่นไหม
อันนี้สั้นไหม ตามหมดทุกอัน
เนี่ยหนูติดตามทุกอันเลย
ยกเว้น
ยกเว้น
ยกเว้นกับพันพอ
มันเป็นคนที่เข้าใจยากมากๆ เวลาแบบพูดอะไรไปอธิบายรอบเดียวไม่รู้เรื่อง ต้องแบบว่าหลายๆรอบ ในไลน์อะไรอย่างนี้ ต้องสองสามรอบขึ้น
พลอยไพรินพลอยไพริน Stand up, stand up and answer my question. What should you do for this exercise?
เขาให้อธิบายโจทย์
Listen to conversation again.
เขางงอ่ะ
What should you do for this exercise?
I should listen to conversation
and
check true or false.
Okay, good. And check true or false.
เก่งภาษาไทยนะ แต่รับสารก็ไม่ได้ ส่งสารก็ไม่ได้ คือเวลาเราอธิบายให้ฟังอะ อะไรตกลงอะไรเนี่ย คือแบบรอบเดียวไม่ผ่านอะพี่ต้องหลาย take อะ
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นจะเป็นเพื่อนที่เรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถม ก็ตั้งแต่ป .2 อยู่โรงเรียนเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละห้อง แต่มาอยู่ห้องเดียวกันก็คือตอนป .4 แล้วก็เรื่อยมาจนถึงม .6
ก็แต่ก่อนคบใหม่ๆก็จะหงุดหงิดเขาบ่อยมาก ตอนนี้ก็หงุดหงิดอยู่ <laughs> มันจะมีเพื่อนเราซื้อน้ำประถมแก้วละ3 บาทค่ะแทบไม่จ่ายอ่ะ แต่ว่าเขากินไปอีก4-5 บาท <laughs> แบบทุกคนจะเซ็งมาก
ก็จากที่ได้ list รายการมานะคะ ประเด็นนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่ย่าจะพูดค่ะ เรื่องโรคจิตพลอยมีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น
หอม จูบ
รูปไล้รูปคลำ
ไหนหลักฐานอยู่กับใคร หลักฐานอยู่กับใครโชว์โชว์
เสียหาย หนูขอระบายความในใจกับพี่สิ่งที่หนูเจ็บปวดที่สุดครูเขาไปห้องน้ำพวกหนูก็พักว่างๆเบรกไม่มีอะไรทำค่ะ ถ่ายรูปเล่นกันถ่ายถ่ายอ่ะตอนแรกพลอยทำอะไรอยู่ไม่รู้ค่ะสักหนึ่งเธอเริ่มเหยียบเหยียบเข้าไปใกล้สักพักเธอเริ่มกอดกับพี่กอดไปกอดมาเธอชุดอย่างนี้เลย
ไม่หนูจะบอกว่าปกติหนูเล่นกับแม่อย่างงี้ไงแล้วพอคำแก้ตัวเหมือนที่เหรอ ไม่แล้วพอบอกว่าพอมันเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็จะติดมันก็จะชินอย่างเงี้ยเราทำให้เพื่อนสนุก
แต่จะมีเรื่องหนึ่งที่ไวมาก คือเรื่องผู้ชายนะคะ คือแบบเพื่อนอยากจะดูว่าแบบใครหล่อใครหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาของผู้หญิง บางทีแบบหาเฟซคนนี้เจอส่งมาให้ดูอย่างงี้ มัน add แล้วค่ะ add ไปนานแล้ว add นั่งอยู่เฉยๆเราจะทำการบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาชอบหันมาทำหน้านิ่งแล้วก็แบบทำจมูกบานใส่
ขอเวอร์ชัน original หน่อย
โชว์ของหน่อยดิ
ของว่ะสองคือแบบเป็นแบบมีคำถามเหรอเลยแบบต้องขยับปีกจมูก
เรียกร้องความสนใจ
อ๋อ
เรียกร้องความสนใจ
ก็พลอยอะค่ะ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากเลย แบบเวลาเป็นประธานนักเรียนอย่างเงี้ยเขาก็แบบรับผิดชอบงานทุกงาน แบ่งงานเพื่อนค่ะ แล้วก็เวลาแบบมีเรื่องอะไรที่ต้องการให้ช่วยคือแบบแค่ไปบอกอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยหมดทุกอย่าง เขาดูมีสปิริตด้วยอะค่ะ แบบว่าเขาทำทุกอย่างแต่เขาไม่บ่น
แบบว่าสมมติว่ามีงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอแบบคือกิจกรรมเขาก็เยอะมากแล้วงานที่ครูเขาให้มาก็เยอะแบบการบ้านอะไรพวกเนี้ยมันก็ทำทุกอย่างทำเองตลอดเลย
พลอยเขาเป็นคนรักเพื่อนนะคะ ชอบเห็นใจเพื่อนอะไรเงี้ยใครน่าสงสารก็แบบจะสงสารเขาเป็นคนที่รักเพื่อนมาก
พลอยเขาเป็นคนมีความพยายามอะค่ะคือ สิ่งไหนที่เขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามทำจนสำเร็จอะค่ะคือเขาจะไม่ย่อท้ออะพี่ คือคนอื่นถ้าเป็นคนอื่นก็จะแบบพอแล้วไม่ทำแล้วพลอยไม่ได้พลอยต้องทำให้ได้ ต้องให้บรรลุจุดมุ่งหมายของตัวเองอะค่ะ
ก็รู้จักพลอยมานานก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ เพราะว่าก็ ยังอยู่ประถมเวลาอยู่กับเพื่อนไงอย่างเงี้ยก็ hang out ปกติไม่มีอะไรเต็มที่อยู่กับครูก็ ประพฤติตัวดีอะค่ะ ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้เพื่อนได้หลายๆคนเลย
พลอยเขาเป็นคนที่แบบมีความอดทนสูงมากแบบว่า ไม่ว่าจะงานเยอะการบ้านเยอะสอบเยอะเขาก็อดทนทำทุกอย่างเลยอีเวนต์ข้างนอกก็เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สุดยอดค่ะ
พลอยเป็นคนที่แบบเข้ากับคนง่ายอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนหรือว่าครูอย่างเงี้ยก็รักเขาครูก็แบบเรียกแต่เขาตลอดเพื่อนก็แบบมีอะไรก็นึกถึงพลอยด้วย แล้วก็เป็นห่วงพลอยตลอดค่ะ
เขารักพ่อกับแม่เขามากค่ะ เพื่อเขาแบบไม่อยากให้พ่อกับแม่เขาเดือดร้อนนะคะเขาก็พยายามประหยัดตังค์อะไรอย่างนี้แบบธนาคารเขาไม่เคยถอนนะคะเขาฝากอย่างเดียว แล้วเพื่อเขาจะเอาไว้ใช้ในการเรียนต่อมหาลัยเพื่อไม่ให้พ่อแม่ต้องลำบากอะค่ะเขารักพ่อแม่มากจริงๆสุดยอดค่ะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ม.6แล้วก็แบบว่าผ่านอะไรมาก็เยอะแล้วตั้งแต่ม.1เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายโอกาสสุดท้ายที่จะได้อยู่กับเพื่อนๆในแบบว่ามัธยมได้แบบได้เรียนด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า ประทับใจในม.6 มากแบบผ่านทุกข์ผ่านร้อนอะไรมาก็เยอะอะ แบบโดนครู ทำโทษโดนครูว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบน่าจดจำแล้วก็อยากจะแบบ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนว่าตอนนี้แบบว่าเรามีโอกาสช่วงสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะแอดมิชชั่นม.6 เงี้ยเราก็แบบว่า อยากจะให้ทำให้เต็มที่แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเราให้คุ้มค่าที่สุดก็อยากจะให้ใช้เวลาตรงเนี้ยให้ดีเพราะว่าตอนเนี้ย มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่กับม.6 อยู่กับความประทับใจนี้ เราจะติดไปด้วยกัน
เย้
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปิงอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงของ Up Skill กับติวเตอร์ค่ะ 7 วิชาสามัญนี่นะคะ คะแนนจริงๆไม่ยากค่ะ เพราะเรื่องหลักๆที่เขาออกมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะคะ แล้วเรื่องอันดับหนึ่งที่เขาออกเลยคือการอ่านจับใจความค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องไปเอาข้อสอบเก่าๆเนี่ยมานั่งลองทำดูนะคะสำคัญก็คือว่าน้องๆต้องแบบใจนิ่งคืออ่านแล้วยังห้ามมโนเขาพูดอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาอ่านหนังสือเฉลยภาษาไทยต้องอ่านเล่มดีๆเพราะบางเล่มเนี่ยเฉลยแบบแปลกๆแล้วก็มันไม่ถูกอ่ะมันทำให้เราแบบไปผิดทางต้องระวังนะคะแต่เรื่องนี้ออกเยอะที่สุดเลยเรื่องอ่านจับใจความจุดประสงค์ของคนแต่งอะไรแบบนี้หรือว่าข้อใดไม่อาจอนุมานได้คืออ่านแล้วไม่สามารถสรุปได้รวมแล้วเนี่ยออกประมาณเกือบ20กว่าข้อเลยนะคะจาก50ข้อสามัญ7วิชาภาษาไทยเนี่ยออกแค่50ข้อข้อละ2แต้มเต็ม100นะคะไอเฉพาะการอ่านจับใจความเนี่ยรวมๆพวกเนี้ยเกือบ40กว่าคะแนนเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยเราควรจะเก็บ part นี้มากที่สุดค่ะเรื่องรองลงมาเนี่ยเป็นเรื่องระดับภาษาค่ะระดับภาษานี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาพูดกับภาษาเขียนเขาจะออกข้อสอบประมาณว่าข้อไหนเนี่ยระดับต่างจากข้ออื่นอย่างข้อ1บอกว่าอะไรนะสัปดาห์สมมติมีคำว่าสัปดาห์ใช่ไหมข้อ2พูดว่ากาญจนบุรีข้อ3พูดคำว่ายะลาเบอร์4เป็นโคราชเราก็ต้องเลือกโคราชปะคะเพราะว่าโคราชเหมือนภาษาเราพูดเพราะว่าอันอื่นเนี่ยเขาเขียนเต็มๆโคราชนี่ถ้าเราเขียนเต็มๆต้องเป็นนครราชสีมาข้อสอบจะเป็นแนวประมาณนี้นะคะที่เหลือนี่เป็นเรื่องการใช้ค่ะเป็นเรื่องการใช้ภาษาเป็นหลักเลยมีหลักภาษาที่จะออกในสามัญ7วิชาเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะคะเรื่องหนึ่งเลยคือเรื่องราชาศัพท์เรื่องที่2เป็นเรื่องของ ประโยคค่ะว่าประโยคเนี่ยจบหรือไม่จบประโยคนะคะเรื่องนี้ก็ออกค่ะแล้วก็เรื่องที่3คือเรื่องระดับภาษาที่เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วส่วนเรื่องอื่นเนี่ยในหลักภาษาข้อสอบไม่ออกค่ะเนื่องจากว่าสามัญ7วิชาหรือสามัญ9วิชาเนี่ยนะคะเป็นต้องสอบทั้งสายวิทย์แล้วก็สายศิลป์โดยเฉพาะหมอแล้วหมอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะผ่าตัดเราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องหลักภาษาอะไรเยอะค่ะแต่เราต้องใช้ภาษาในการสื่อสารเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเน้นเรื่องภาษาสื่อสารเรื่องการอ่านเป็นหลักค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมุมสนุกสนุกชีวิตในรั้วโรงเรียนของพวกเขาน่าเสียดายจริงๆนะครับที่ตอนนี้เวลาของเราหมดซะก่อนสำหรับตอนหน้าเราจะพาไปส่องชีวิตจริงในรั้วโรงเรียนของอีก2กัปตันครับใครก็ตามที่เป็นแฟนกัปตันฟิล์มแล้วก็กัปตันปีเก้ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ลาเต้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมงทางโลกาทีวีและเว็บไซต์ dek-d.com สำหรับวันนี้สวัสดีครับ